อ๋อลืมเติมน้ำมันไม่เป็นไร สายแล้ว ถึงขีดเดียวก็ถึงที่ทำงาน <laughs>
No!
เดี๋ยวค่อยไปเติมข้างที่ทำงาน มีปั๊มอะไรวะ ปั๊มดาวเขาเรียก คาเทคเออ ขอไปก่อนนะอย่าเพิ่งเลี้ยวโอเค ตอนนี้น้ำมันเหลือขีดเดียวนะเพื่อนๆแต่ยังไม่กระพริบนะ ไม่แน่ใจว่ากระพริบมันได้อีกกี่โล ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ แต่ก็ น่าจะถึงแหละประมาณเก้ากิโลถ้าขีดเดียวเก้ากิโลน่าจะได้แหละ ส่วนมากขีดเดียวมันน่าจะได้ราวๆสักกี่โล ยี่สิบโลไหม ไม่แน่ใจ ไม่มีข้อมูล ถ้าเพื่อนๆรู้ก็เม้นด้วยนะว่าได้กี่โล ที่เคยวัดกันจริงๆอ่ะเออ ขีดเดียวพอตกถึงขีดเดียวปุ๊บอะได้กี่กี่กิโล แต่ตอนนี้ ผมน่าจะ ได้อยู่แหละ ถ้าหมดก็ เอาเรื่องอยู่นะคันโคตรหนักอ่ะ เพราะว่าจากนี่ไปไม่มีปั๊มละ ไปแถวอารีนะไม่มีปั๊มละ ถ้าหมดก็เอาเรื่องนะ <laughs> แต่อย่าหมดแล้วกัน <laughs> ขีดเดียวน่าจะได้อยู่มันยังไม่กระพริบเลย เออ ทำไมพี่คล่อมเล่นอย่างนี้ล่ะฮะ <coughs> ลาบูเนี่ยรถลาบูของแท้ เหมือนอะ <laughs> ลาบู โอ้ยลูกพี่เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยวตรงนู้นก็ได้มั้ง รีบเลี้ยวไปไหน แม่มึงเอ้ยบักรถนี่